อะไรอะ
นะ
อันนั้นน่าจะเป็นรูป
นะ
อ๋อ
อ่ะเขาโอ้
อ๋อเขาพยายาม
รูปวาดแมน
เออเขากลัวพี่เพชรเหงาเวลาผิงไฟเขาก็เลยมีนี่
โอ้โอ้
เขาเก็บว่าวมาให้พี่เพชรื
อ ม
ย่าง
ไม่อย่าพารากอนนะเด้อ
เออแต่ไอในขวดนี่คืออะไร
อืม
นี่เป็นรูปวาด
รูปวาดนะพี่ไปฝันวาดรูปสวยนะ
มันจบศิลป์มาด้วย
เป็นเอดมินพี่ช่องพี่เพชร ค่อยอยากรู้รูปอะไร เนี่ย คราวที่แล้วใส่กรอบคราวนี้ไม่มีกรอบ นี่มันเป็นรูปอะไร
ทำมาแป
พามพามพามพี่ไปฝันส่งรูปอะไรมาให้
๊บ โอ้
โอ้
พี่เพชรกับพี่นัท
เออ เดี๋ยวไอ้นี่ทำไมเหมือนป๊อปอายจังเลยเนี่ย เป็นไงไอ้
เดี๋ยวค่อยหากรอบไปใส่
เออหาก็เห
พี่โรเบิร์ตสายควันเลยเนี่ย
มือนพี่เดี๋ยว นี่มีลายเซ็นด้วยนะกลัวไม่ของแท้นี่บายฝันวึงนะสิ
อืม
จ้า
ป๊าดน่ารักมากเลยเด้อ
มาใหม่ๆเลย
โอเค
สดๆใหม่ๆ
เดี๋ยวพี่เพชรไปหากรอบมาใส่
เอาม้วนกลับ เอาม้วนกลับม้วนกลับม้วนกลับได้ขี้ตรงๆ
นะครับไปทำเห็ดกรอบ
ได้กรอบมาใส่
ขอบคุณสาววึงเด้อ
เป็นยังไงวันนี้วันเกิดได้ของขวัญชิ้นแรก
เอ้ยโอเว
ชิ้นที่สาม
เอ้ยชิ้นที่สามชิ้นแรกจากคนนี้หาวอยู่นี่เอาบอก
บ้าโมแมน
FC หน่อยที่วันเกิดนะ
ที่แรกจะใครนะ
ชิ้นแรกจากใคร
ขอบคุณสาววึงจ้า
ชิ้นแรกจากใคร นะ
ที่แรกอะไรนะ
ชิ้นแรกอะไรวะ ของค่อยนี่แหละชิ้นแรกเลย
บอกว่านี่อีกนี่นะไม่ใช่ปะ
มีอย่างของอ้อยไอ้ช่วยอธิบายไอ้นี่หน่อยที่ว่าเขาทำยังไงเนี่ยเขาส่งมาให้เจ้าเนี่ย
ย่างเด้
นี่
เอาไปย่าง
เอาย่างบ่เวลาเจ้าผิงไฟเหรอ
เป็นข้าวเกรียบ ได้อุ่นๆนั่ง
นี่ที่แรกของใครเนี่ยลืมเลยเนี่ย
ชิ้นแรกของใคร
หมา
อ๋อ
เออ
ชิ้นแรกของใครเ
เออเจ้าโคกไง
จ้าโคกอ่ะ
อ๋อของพี่ไอ้น้องเลส
เออ
เจ้ายังไม่ได้ขอบคุณเขาเป็น
เออ
เจ้าโคก
ทางการเลยเนี่ยอ่ะ
เดี๋ยวคืนนี้เราจะขอบคุณเป็นทางการ
แล้วนี่อันนี้ก็ได้จากเอ็ดมินเขา
จากน้องวึง
อืม
น้องมึงนะ FC
ได้
น้องวึงบ้านโน่นมาวอ
โดมาวอนะ อ่ะซื้ออย่างมาแล้วเนี่ย
เอ็มร้อยกาแฟ
หนึ่งร้อย
เอ็มร้อย
กาแฟ
ไหนแก๊งวัยรุ่นทำอะไรแก๊งวัยรุ่น อีก3 วันเจ้าต้องฝากบ้านไว้กับเจ้าด้วยเด้อ
เดี๋ยวฝาก บ้าน
ฝากบ้าน
เดี๋ยวจะย้ายทะเบียนบ้านนี่ เดี๋ยวย้ายฝั่งนู้นเลยนี่
ย้ายทะเบียนบ้านเด้อเจ้าย้ายทะเบียนบ้านเด้อ
ผมไม่ได้นอนหรอก
ไม่ได้นอนหรอก
ตอนกลางคืนผมไม่ค่อยนอนนะครับผมเป็นคนกลางคืน
ไม่ เมื่อคืนเจ้าปาร์ตี้อะไรกันค่อยได้ยินเสียง
เลี้ยงพนักงานมาจากเกาหลีเสร็จงานจากเกาหลี
อ๋อ
ข้ามฝั่งมา
อ๋อข้ามฝั่งมา
อ๋อมีเหลี่ยมพลังงานหรอไหม
เลี้ยงพนักงาน
แน่นอนเลย
เมื่อเช้านี้ ประธานบริษัทมาคอมเมนต์
อืม
ว่า
มาตรวจบริษัท
เปลี่ยนใหม่ได้แล้วพนักงานมันไม่ไหวแล้วผม
อืม
บ่โอ้ยเห็นเสียงเจียวเจ้าเจียวเจ้า
มีแต่พนักงานกลางคืนไงครับ
อืม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวถามก่อนเมื่อไหร่เจ้าจะทำบ้านเจ้า
มันยังไม่เป็นสัดส่วนของแม่ ต้องรอให้แม่
อ๋อ โอนให้ก่อนเนาะ ต้องรอยายคำสายโอนให้ก่อนเนาะ
ต้องรอให้
เดี๋ยวไปเลื่อนรถให้เอาอย่าเอามุมทั้งหนาดีกว่า
ต้องรอให้แม่ บอกก่อนครับ
โอ้ยเขาทำอะไร
แกจะทำครั้งเดียวเลยครับแกไม่ทำนั่น
หนูฝากบ้านไว้กับพี่นะความหวังอยู่ที่พี่นะหนูต้องไปทำงานนะ
ไปกี่วัน
3
ไอ
วัน ฝากไอ้โถใช่เดี๋ยวซื้อปลากระป๋องมาให้พี่โถ
โถ ครับ
ฝากพี่โถแล้วก็เจ้าข้าวออกมา
ที่จะไปวันไหนสุสวรรณ
พี่ก็ ไป18 19 20พี่ก็เสียบข้าวให้มันหน่อยเด้อเดี๋ยวจะลากปลั๊กไฟ
ครับ เดี๋ยวเข้าออกมาเลย
เอาข้าว
ข้าวสารออกมาเร็วเสียบทิ้งให้มันกิน
เอาข้าวเอาหม้อข้าวตั้งไว้ให้พี่เหี่ยวเอาข้าวมาไอ้ไว้หุงให้โถ
ปลั๊กไฟมีอยู่
ใช่
ปลั๊กยาว
นู่นปลั๊กอยู่ในใต้ถุนบ้าน
ต่อมานี่
เดี๋ยวเด้อเยี่ยมร้อยนี่กาแฟเอา
ครับ วันนี้เราจะทำอะไรกัน
มี
วันนี้วันเกิดพี่เพชร
เอาใบไม้
เอา
ฮะ
หน้าลานนี่
ไปไม้หน้าลาน
รับมีด หรือยัง
ฮะอะไร
รับมีดหรือยัง
โอ้ยค่อยรับแล้วต้องมึงคือตัดเค้กโอเคไม่มีแล้วรุ่นนี้ไม่มีเค้กหรอก
ไว้ตัดเค้ก เ
ไหนไหนไหนพี่เหี่ยวมาดูตัดอะไรหน้าร้าน
มื่อเช้านี้ ประธานว่าจะปิดบริษัทปิดไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อะไรไปเมื่อเช้านี้ประธานหญิงด่าเลยเห็นหน้าด่าเลย
โอเค
แกอดกั้นมาตั้งนานแล้วแกไม่ได้ด่าใครไง
นี่มันจะขึ้นไหมพี่เหี่ยว
ขึ้นอ๋ออันนี้มันเป็น
เฮ้ยแผนกน้ำพุแผนกน้ำพุ เร็วๆเราจะจัดงานแผนกน้ำพุ เดี๋ยวเสียบน้ำพุก่อนเดี๋ยวสิบ้านเรามีน้ำพุไม่ได้ต้องอลังการ เฮ้ยบ้านเรามีน้ำพุ อ่ะ เดี๋ยวจะเสียบน้ำพุให้ดูก่อน เอาเสียบใส่หรอวะ นี่ บ้านเราแผนกน้ำพุ นี่ แผนกสวนแผนกน้ำพุเอาเจ้าของงานเอาไง เอาตรงไหนเนี่ย ตรงถึงขนาดขยับรถเตรียมสถานที่กัน FC เนาะ เอาละ FC อยู่ตรงเนี้ยแหละฮะ นี่น้ำพุเราทำงานแล้ว ฮะ ใบไม้นี่มันหลายแท้ๆ FC เอ้ย ใบไม้นี่
ก็พ่วงเขาไว้ทั้งแต่นี่เนาะ อันแต่หนาค่อยไปเจอเอาไว้ทั้งแต่จะไปอยู่หมอง
บ่สมองบ่เป็นหยัง
ต้องไปทำงานอยู่
อ๋อมันต้องได้จัดมาอีกเอา
แบบนั้น
เนี่ย
เป็นไง
เดี๋ยวคอยดีเป็นแผนกรดน้ำต้นไม้ FC
กินนู่นนะต้องวางโต๊ะก่อน
เฮ้ย เบีย พี่เหี่ยวหนูเพิ่งเห็นดอกไม้ธรรมชาติพี่เหี่ยว ป๊าบนี่มันต้นอะไรเนี่ย เนี่ยหนูไม่ได้ซื้อมาปลูกนะเนี่ย ต้นอย่างอะ
ไม่ดอกมันเป็นสีเหลืองครับไม่รู้ต้นอะไร
ฮะ
นี่ไงอีกต้นหนึ่ง
ใช่ล่ะ
นี่ไง
ว่ามันขึ้นเองธรรมชาติเนอะ
ใช่
เบียร์ เบียร์ เบียร์
ดอกอะไรไม่รู้
เอ้ยบ้านเรามีดอกไม้ธรรมชาติมาขึ้นกลางกับหินนี่ ดอกอะไรล่ะเนี่ย อ้ายรู้จักไหมเนี่ยมันขึ้นมากับหินเองวะเนี่ย
ที่เอาไอ้ใบไม้เขาเก่งเด้อ
ครับ
เออให้มันออกไป เดี๋ยวเราจะรดน้ำให้มันใหม่ เบียร์ดูดิบ้านเรามีดอกไม้ภูเขาแล้วนะ
เอาใบไม้ลงมองนี้เอาอัน ที่มันมีอัน ไอ้ขาวๆอยู่นั่นทับด้วย เอาตัวเก่ง
เอาซับลง
ที <laughs> บ้านเรามีดอกไม้ธรรมชาติเอ้ย เอ้ยมันมาจากไสแล้วนี่ เอ้ยโอเค อ่ะนะคะขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะคะซีทุกท่านนะคะสวัสดีครับเตรียมงานก่อนเด้อ